แล้วก็น้ำก็ท่วมค่ะขอนแก่นน่ะน้ำท่วมหลายหม่อง ก็เลยคิดเสียเวลามาดูเลยเด้อค่ะขออนุญาตเอาเครื่องมือไปกัน เสียเวลามาดูเลยเด้อค่ะขออนุญาตเอาเครื่องมือไปกัน คือการเดินทางค่ะ วันนี้จะกลับแล้วค่ะ กลับจากทุ่งนาแล้วค่ะขับรถออกจากทุ่งนา ก็จะใช้เวลาจักหน่อยค่ะเพราะว่าถนน ให้มันครบแล้วค่ะ บางเทื่อค่ะรู้สึกว่าเข้าน่ะ ค่ะ แต่ว่าบ่ได้เอามาเนาะ วันนี้ก็น่าสิได้อยู่ได้เนาะจักนิด <laughs> คิดอยากเฮ็ดนะนะ หกหมื่นนาทีนี่ได้ สบายสบายเลยค่ะ แต่ว่านี่มันมาเฮ็ดตอนช่วง คือหนึ่งเดือนแรกนี่เป็นงงเลยเด้ค่ะงงงม งม สาวอยู่ บางทีอาจจะมองเป็นเรื่องแบบ แบบธุระไม่ใช่อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเสียเวลามาดูเลยเด้อค่ะขออนุญาตเอาเครื่องมือไปกัน สิได้มาอีกเทื่อนึงกับวันใดบุค่ะเพราะว่า จะเป็นวันพุธบ่ประมาณก็ยังเป็นตะปุ้มตะปั๊มไปอยู่เนาะค่ะ ค่อยๆไป ค่ะ เวลาเพราะว่าฉันรอเวลาสิเสียเวลาไปเลยค่ะเสียดายอยู่เด้ค่ะ ถ้าแม่นช่วงเดือนแรกที่เขามาแล้ว ไล่สุดเลย ครบแล้วค่ะชั่วโมง ก็ยังเป็นตะปุ้มตะปั๊มไปอยู่เนาะค่ะ ค่อยๆไป ค่ะ บางทีอาจจะมองเป็นเรื่องแบบ แบบธุระไม่ใช่อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า ก็ยังเป็นตะปุ้มตะปั๊มไปอยู่เนาะค่ะ ค่อยๆไป ค่ะ เวลาเพราะว่าฉันรอเวลาสิเสียเวลาไปเลยค่ะเสียดายอยู่เด้ค่ะ ถ้าเป็นช่วงเดือนแรกที่เขามาเรา ไล่สุดเลย ครบแล้วค่ะชั่วโมง ว่าสิบ่ไล่สุดตอนขับรถเพราะว่ามันอันตรายแต่ว่าตอนนี้อยู่ทุ่งนานี่ว่ามีรถไฟค่ะมีแต่รถเจ้าของผู้เดียว นี่ละเนี่ยห้ามจ้ะ ไล่ไป สิได้มาอีกเทื่อหนึ่งกับวันใดบุค่ะเพราะว่า จะเป็นวันพุธบ่ประมาณ วันนี้ว่าจะเอาเสียมมาเฮ็ดน้ำลง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตก่อนค่ะ เพราะว่าเฮ็ดลงไปเลยดีกว่า สิได้บ่ เวลาเพราะว่าฉันรอเวลาสิเสียเวลาไปเลยค่ะเสียดายอยู่เด้ค่ะ ถ้าเป็นช่วงเดือนแรกที่เขามาเรา ไล่สุดเลย ครบแล้วค่ะชั่วโมง เวลาเพราะว่าฉันรอเวลาสิเสียเวลาไปเลยค่ะเสียดายอยู่เด้ค่ะ ถ้าเป็นช่วงเดือนแรกที่เขามาเรา ไล่สุดเลย ครบแล้วค่ะชั่วโมง สิได้มาอีกเทื่อหนึ่งกับวันใดบุค่ะเพราะว่า จะเป็นวันพุธบ่ประมาณ นี่ก็จะออกถนนใหญ่แล้วค่ะโอ้บ่แม่นอาจจะออกถนน บ้านนี่ถนนใหญ่แล้วค่ะถนนนี่แหละถนนหน้าเจ้าของเนี่ย วันนี้ว่าจะเอาเสียมมาเฮ็ดน้ำลง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตก่อนค่ะ เพราะว่าเฮ็ดลงไปเลยดีกว่า สิได้บ่ หกหมื่นนาทีนี่ได้ สบายสบายเลยค่ะ ขยันเนาะ ที่ขยันเพราะว่าอย่างคะเพราะว่าเขาคิดว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของ ของเฟซบุ๊กของเดียวพรุ่งนี้ว่าจะเอาเสียมมาเฮ็ดน้ำลง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตก่อนค่ะ เพราะว่าเฮ็ดลงไปเลยดีกว่า สิได้บ่ แต่ยังเป็นตะปุ้มตะปั๊มไปอยู่เนาะค่ะ ค่อยๆไป ค่ะ เขาน่าจะเป็นพนักงานที่ดี ของเพิ่นได้ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนใดที่เขามาทำรีวิวนะคะ เฝ้าเฝ้าไล่สดเลยค่ะก็ต้อง ก็ต้องรอบางสิบ่ไล่สดตอนขับรถเพราะว่ามันอันตรายแต่ว่าตอนนี้อยู่ทุ่งนานี่ว่ามีรถไฟค่ะมีแต่รถเจ้าของผู้เดียว นี่ละเนี่ยห้ามจ้ะ ไล่ไป หกหมื่นนาทีนี่ได้ สบายสบายเลยค่ะใช้เวลามาดูเดี๋ยวด้วยค่ะขออนุญาตเอาเครื่องมือไปกัน หลีบ่หลีเจียงอ้าย เดี๋ยวแดดเดี๋ยวบดอยู่นี่แหละค่ะ อืม ไล่ได้เพราะว่าถนนทุ่งนามันบ่มี บางทีอาจจะมองเป็นเรื่องแบบ แบบธุระไม่ใช่อย่างนี้ค่ะแต่ว่า เฮาเป็นลูกจ้างเพิ่นแล้วถ้าเฮาสามารถผ่านการทดลองงานสองเดือนที่เพิ่นให้ไว้หกสิบวันน่ะ บ่น่าจะลดค่ะ หลังจากออกจากทุ่งนาไปแล้วก็จะคงจะบ่ได้ไล่แล้วค่ะเพราะอันตรายแล้วก็น้ำก็ท่วมค่ะขอนแก่นน่ะน้ำท่วมหลายหม่อง ก็เลย คือการเดินทางค่ะ วันนี้จะกลับแล้วค่ะ กลับจากทุ่งนาแล้วค่ะขับรถออกจากทุ่งนา ก็จะใช้เวลาจักหน่อยค่ะเพราะว่าถนนค่ะ แต่ว่าไม่ได้ออกมาเนาะ วันนี้ก็น่าสิได้อยู่ได้เนาะจักนิด <laughs> คิดอยากเฮ็ดนะนะ ขยันเนาะ ที่ขยันเพราะว่าอย่างคะเพราะว่าเขาคิดว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของ ของ เฟซบุ๊ก ของเดียว เขาเป็นลูกจ้างเพิ่นแล้วถ้าเขาสามารถผ่านการทดลองงานสองเดือนที่เพิ่นให้ไว้หกสิบวันน่ะ บ่น่าจะเวลาเพราะว่าถ้ารอเวลาสิเสียเวลาไปเลยค่ะเสียดายอยู่เด้ค่ะ ถ้าเป็นช่วงเดือนแรกที่เขามาแล้ว ไล่สุดเลย ครบแล้วค่ะชั่วโมง ค่ะช่วยกันคนละไม้ละมือ การเดินทางก็สิสะดวกขึ้นจริงๆค่ะเอาเสียมมานั่มน่ะ เฮ็ดให้มันไหลไปหากันน่ะ จะดีเลย พรุ่งนี้ว่าจะเอาเสียมมาเฮ็ดน้ำลง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตก่อนค่ะ เพราะว่าเฮ็ดลงไปเลยดีกว่า สิได้บ่ หกหมื่นนาทีนี่ได้ สบายสบายเลยค่ะ แต่ว่านี่มันมาเฮ็ดตอนช่วงนี้ คือหนึ่งเดือนแรกนี่เป็นงงเลยเด้ค่ะงงงม งม สาวอยู่ บางทีอาจจะมองเป็นเรื่องแบบ แบบธุระไม่ใช่อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า มันก็ยังเป็นตะปุ้มตะปั้มไปอยู่เนาะค่ะ ค่อยๆไป ค่ะ นี่ก็จะออกถนนใหญ่แล้วค่ะโอ้ประมาณอาจจะออกถนน บ้านนี่ถนนใหญ่แล้วค่ะถนนเนี่ยถนน หน้าเจ้าของเนี่ย